สวัสดีครับคุณบัญชา
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ ครับคุณบัญชานี่
สวัสดีครับทุกท่านครับ
เป็นสมาชิกของผมนะครับอยู่กันมาหลายปีแล้ว
ครับพ่อ
คุณบัญชา
ครับผม
จากถามมันแต่แรกๆคุณเข้ามาอยู่ในบริษัท Morseng ไทยแลนด์เพราะอะไร
ครับเดิมทีเนี่ยผมเป็นครู
ครับเป็นครู
นะครับเป็นครูแล้วก็มีร้านทำป้ายโฆษณาเป็นร้านของตัวเองนะเป็นเถ้าแก่ครับ
ครับ ครับ เป็นเฒ่าแก่เป็นเจ้า
นะครับแต่ทำไปทำมามันก็ ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไงครับ
ครับ
ทีนี้ระหว่างที่ผมทำเนี่ยระหว่างที่ทำงานน่ะการเป็นเถ้าแก่ก็เครียดใช่ไหมครับคุณหมอเมื่อเครียดแล้วเนี่ยทำให้ผมเป็นโรคกระเพาะซึ่งว่าโรคกระเพาะผมเนี่ยเป็นมานานแล้วครับเรื้อรังเรียกว่าเป็นเรื้อรังเลยนะครับ
ครับ ครับ
ไปรักษาไปทำวิธีไหนวิธีไหนมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะฮะ
ครับ
ครับเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำนะครับจนกระทั่งมาเจอกับคุณเอกมลธรรมนุครับก็แนะนำผมให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของคุณ
เขา การ
Morseng ตัวที่อยู่ข้างหน้านี้ครับ
ครับ
ครับผมก็เลยไป เอามาทานตอนนั้นก็คือว่า เอาทานขวดเล็กก่อน
ครับ
เพราะว่าอย่างขมิ้นชัน
หัวใจมันแพง
มันหลายสตังค์ใช่ไหม
หลายตังค์
<laughs> ครับผมก็เลยทานขวดเล็กครับแล้วก็
ครับ
บอกคุณเอกมลเอามาทาน10ขวดก่อน
อ่า
เอามา10ขวดแล้วผมไม่ได้สมัครสมาชิกด้วยนะครับตอนนั้นไม่ได้สมัครครับเพราะว่าผมดูว่า
อ่า อ่า ครับ
พอเขาชวนเป็นสมาชิกเนี่ยผมก็กลัวการเป็นสมาชิก
ใช่
เพราะกลัวต้องไปขาย
ใช่
นะคุณหมอผมกลัวต้องไปขายเพราะผมไม่ถนัดการขายเนี่ยผมเป็นครูไง
ครับ ครับ
แล้วก็นี้ผมก็เลยแบบเอามาทานคราวนี้ทานไปทานมาพอ10ขวดแรกเนี่ยเริ่มดีขึ้นครับอาการท้องอืดท้องเฟ้อที่เป็นอยู่มันดีขึ้นอาการที่จุกเสียดแน่นท้องแล้วก็แสบท้องเนี่ยตอนที่ทานอะไรเนี่ยส้มตำนี่ทานไม่ได้แม้แต่มาม่าไวๆแบบรสธรรมดานี่ครับยังทานไม่ได้นะเพราะว่ามันแสบท้องมากก็ทานเข้าไป
ครับ
ผมทานจนหมด10ขวดก็เลยสั่งต่อ
ครับ
คราวนี้สั่งต่อเนี่ยคุณเอกมลก็เลย จับผมเป็นสมาชิกเลยเขาบอกว่า
ครับ
เป็นสมาชิกแล้วจะได้ซื้อได้ถูกกว่า
อ่า
ครับซื้อได้ถูกกว่าเดิมนะครับ
ครับ ใช่
ผมก็เลยเป็นสมาชิกเพื่อซื้อถูกกว่า
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ทานต่อเนื่องประมาณ40ขวดครับ
ครับ
40ขวดก็คือ2ชุด
ครับ ยาสองชุดเนี่ย
นะ2 ชุด40ขวด ผมก็มีความรู้สึกว่า40ขวดมันทำให้ผมแบบเฮ้ยอาการต่างๆเหล่านี้ที่เป็นมันเบาบางลง
อืม
จนกระทั่งแบบเรียกว่า มันแทบ จะเหมือนเป็นปกติเลยครับ
เออ
นั่นแหละผมก็เลยรู้สึกว่าเปิดใจแล้วก็ มาค่อยๆไปเริ่มแนะนำคนฮะ
เออ
นี่ก็คือที่มาครับคุณหมอ
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่เป็นเลย
12 ปีที่อยู่กับคุณหมอมาผมไม่เคยปวดท้องเลย
ไม่ต้องอีกเลย
นะเรื่องปวดท้องไปเลยผมว่า มันได้ผลดีมากๆเลยนะครับ
ครับครับ
ผมก็อยากให้คุณหมอได้บอกเกี่ยวกับสรรพคุณของตัวนี้ว่าจริงๆแล้วมันช่วยได้ยังไงครับ
มันอย่างนี้อยากจะเรียน